ใบเตยอวดภาพสวีทหวานกลางกรุงกับดีเจแมน เสียงเชียร์สนั่นลุ้นคนที่สอง กลายเป็นอีกหนึ่งครอบครัวที่แฮปปี้และสมบูรณ์แบบมากยิ่งขึ้น หลังมีสมาชิกตัวน้อยอย่างน้องเวทมนต์เข้ามาเติมเต็ม ก็ยิ่งทำให้คุณแม่สุดแซ่บอย่าง ใบเตยสุธีวรรณ และคุณพ่อแมน พัฒนาพล มีแต่รอยยิ้มและเสียงหัวเราะในทุกๆวัน แถมหนูน้อยอย่างน้องเวทมนต์ยังเป็นที่รักของคุณปู่ คุณย่าคุณตาคุณยาย รวมถึงพี่ๆแฟนคลับอีกเพียบเช่นกัน โดยแม่ใบพ่อแมน มักจะคอยอัปเดตความน่ารักน่าชังของลูกสาว ให้ได้รับชมกันผ่านอินสตาแกรมกันอยู่บ่อยครั้ง ส่วนข่าวดีเรื่องคนที่สอง จะมีเมื่อไหร่นั้น ต้องรอติดตามกันและลุ้นกันต่อไป ล่าสุดแม่ใบพ่อแมน ก็แอบมีลูกสาวไปสวีทหวานกันสองต่อสองบ้าง เพราะตั้งแต่มีลูกสาวก็ไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันและกันเท่าไหร่ งานนี้ก็มีภาพหวานๆสุดโรแมนติก ควงคู่ลงอ่างแอบแนบชิดเติมพลังรักให้กันและกัน ชมวิวสวยๆบนดาดฟ้ากรุงเทพยามค่ำ ทำเอาหลายๆคนแห่เชียร์กันสนั่น แบบนี้ลูกคนที่สองต้องมาแล้วหรือเปล่าเอ่ย